รออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกูมารับ เข้าใจไหม
อ่ะนั่นแล้วใครอ่ะ เฮ้ ไปก่อนแล้วกัน
ไปไม่ได้หรอก
ทำไม
มึงนั่งทับขากูอยู่พี่
เข้ามาตอนไหนวะ ไปคนละทางแล้วกัน ไม่สะดวกเลยเว้ยทางนี้ ทางนี้ดีกว่าอ่า ไหว อย่างกับลิงลมใช่แล้ว เออกู
ไปเลยลูกพี่ทางสะดวก เร็วเร็ว
อย่าทำ
มันผ่านไปแล้วอ่ะ
อย่าทำ โอ้
มันนั่งแล้วนะพี่
มึงรีบไปตามพวกมันเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอยู่เป็นเพื่อนกู
ไม่ต้องไปนะกูอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
โอ้
มีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
งั้นแสดงว่าเป็นวิญญาณนะสิ
ถูก
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า
ผี หลบหน้ากูทำไม
แล้วมึงมาทำไมอ่ะ
มันหลอกมึง
หลอกกูทำไมกูไปทำอะไรมึง
กูทำตามหน้าที่
แล้วจะให้กูทำยังไงอ่ะ
มึงก็ทำตามหน้าที่ของมึงสิ
หน้าที่ของกูทำอะไร
หนี
เก่งจริงมึงไป
ไป
รู้สึกมึงสองคนจะไม่สบายนะ
กูไม่ได้เป็นอะไรกูอะสบายดี
ตรวจหน่อยไหม
หมอไม่ต้องตรวจผมผมไม่เป็นไร
พยาบาล
ไม่ต้องเรียก
ไม่ต้องไปเรียกไม่เอา รู้ทั้งรู้ว่าจะวิ่งมาเจอพวกมึงกูก็ต้องมา
กูทำตามหน้าที่
แล้วจะให้กูทำยังไง ว่ามา แต่ให้กูกลับไปทางโน้นนะ ไอ้นางเขารอกูอยู่
ไม่ต้องไปหรอก
เฮ้ย เนี่ย
ไม่มีประโยชน์ องค์พ่อจตุคามช่วยอะไรมึงไม่ได้
มึงรู้ได้ไง
พ่อจตุคามเป็นเทพไม่ใช่พระ
แม่งรู้ดี
หมอคนไหนดัดฟันให้มึงวะ
ทำไม
กูจะไปฆ่าแม่งเหยินขนาดเนี้ยมันยังเสือกพยายามดัดให้มึงอีกเหรอ
นี่ก็ยุบไปหน่อยแล้วนะ
ใส่เหล็กดัดมาขนาดนี้ ทำไมมึงไม่ติดมุงลวดมาซะเลยล่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะเจอผีอำ
ตอนเนี้ยตรงนั้นไม่มีมึงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามึงมายืนอยู่
ตรงนี้
กูก็เลยไป
ตรงนั้น
ขอบคุณมาก
ไอ้เชี่ยเหยิน
พี่เหยิน ใครอะ ผีเหรอ เขาบอกว่า ถ้ายิ่งกลัว มันจะยิ่งหลอก เพราะฉะนั้นเราต้องไม่กลัว และแกล้งทำเป็นไม่เห็นมัน ไม่กลัว ไม่เห็นไม่กลัวไม่เห็น คนลุกอีเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ยมันเงียบอย่างนี้วะ ไปดีกว่า โอ้ย แหมวางของเกะกะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ พักนี้เป็นไรไม่รู้ใส่กินเยอะตัวมันหนักๆเดินไม่ไหวยังไงไม่รู้ไปดีกว่าว้าย
มึงไม่ต้องมากอดคอกู กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึง กูทำมาเป็นตีสนิท
เดินไม่ค่อยไหว พักเหนื่อยดีกว่าเราพักเหนื่อยดีกว่าพักเหนื่อย เชี่ย หลุดพ้น
เอากูสนมเละเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย อย่าด้วยเข้ามาด้วย เฮ้ยคุณหนูซังวูอยู่ไหน ฮะ คุณหนูซังวูอยู่ไหน หนูเหรอ
พวกมึงมาทำอะไรในที่ของกู
มึงงานต่อมาไปดิ ผมมาหลบพวกไอ้เฮียตอนครับ
กูไม่ได้ถามมึง หูตึงเสือได้ยิน พวกมึงออกไปแล้วอย่ากลับเข้ามาอีกนะ
ยืนอยู่ตรงนั้น ขาเป๋ด้วย
ขาไปแล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอ
เล่นถึงพ่อมึงไง ใส่มันโดนรถทับขาตายว่ะ
รู้ดีแล้วนะมึงไอ้ตึง
มึงหูตึงเหรอ โอ้ย ขาเป๋หัวตึง
เฮ้ย นั่นมันไอ้เป๋นี่หว่าจับมันเลย อืมไอ้เป๋มานี่นี่มานี่แล้ว มันนี่ดิ
อ้าว
มันนี่
แล้วมึงมานั่งกลัวอะไรเขาตรงเนี้ย ฮะ ฮะ
โอ้ย
ไปแล้วลูกพี่ได้ตัวมาแล้ว แล้วพี่กูไปก่อนนะ
เฮ้ยพี่ร้านจับผมข้างในจริงๆด้วยผมกูตั้งหมดเลย